สวัสดีครับผม เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีบอนหนึ่งชนิดนะครับ มาแนะนำให้รู้จักนะครับ นั่นก็คือเป็น บอนจอมทัพนะครับ นะ ลักษณะของบอนจอมทัพ นะเปรียบเทียบกับบอนทั่วๆไปนะครับ ก็ ให้ความรู้สึกว่าดุดันนะครับ แล้วก็มีพลัง โดยส่วนของสีสันของเขาเนี่ยในส่วนของใบนะครับ ใบจะมีเป็นเอ่อเป็นสีแดงเลือดนกนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็เส้นใบจะเป็น จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนก้านของใบของเขาเนี่ย จะเป็นสีดำนะครับ เท้าความนิดนึงนะครับ จากเดิมก่อนหน้านี้ต้นนี้ผมมีอยู่นานแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่บอนก็ไม่ได้มีกระแสอะไรเลยนะครับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ก็เริ่มเก็บ แล้วก็ไปเห็นต้นนี้นะครับว่า มันเริ่มมีเอ่อมี มีหลอดใบโผล่ขึ้นมานะครับ ผมก็เลยเอ้าโอเค เอามาเลี้ยงในกระถางนะครับ ซึ่งตอนนั้นเลี้ยงในกระถางไซส์สามนิ้วนะครับ ตอนนั้นมีอยู่หนึ่งใบนะครับ ต่อมาผมก็ได้ เปลี่ยนมาเป็นกระถางไซส์ห้านิ้วนะครับอ่า ก็แตกขึ้นมาเพิ่มอีกสามใบนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสวยขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา จะมาแนะนำให้รู้จักนะครับ แล้วก็จะมาย้ายกระถางด้วยนะครับ ว่า ย้ายในกระถางไซส์อะไรนะครับ โอเคนะ ก็ เป็นเสน่ห์ของบอนจอมทัพนะครับ ที่มีสีสันของใบที่แปลกนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึก เข้มแข็งนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วัสดุปลูกที่ผมใช้ในการปลูกบอนจอมทัพนะครับ ใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถางไซส์อะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของวัสดุปลูกที่ผมใช้นะครับ ในนี้ผมจะ มี แกลบดิบนะครับ มีมูลไส้เดือน มีดินนะครับ แล้วก็ กาบมะพร้าวสับนะครับ ผมหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ โดยราด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ผมไม่ได้หมักพร้อมกับกาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับนี่ผมนำมาผสมทีหลังนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่ผม ใส่เป็นประจำนะครับ ก็คือ เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของธาตุอาหารนะครับ เราไม่ต้องให้ ปุ๋ยบ่อยครั้งนะครับ ตัวนี้อยู่นะครับ จบเลยนะครับ โอเค ส่วนกระถางที่ผมจะย้ายนะครับ ก็จะเป็นกระถางไซส์ เก้านิ้วนะครับ โอเคนะ ส่วนก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่เขาจะมาอยู่ในกระถางไซส์ห้านิ้วนะครับ ก็อยู่ในกระถางไซส์นี้มาก่อนนะครับ ตอนที่ เขามีอยู่ใบเดียวใบแรกนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็แตกใบขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาย้ายลงในกระถางไซส์นี้นะครับ โอเค เราไปดูขั้นตอนและวิธีกันเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า เมื่อแกะ ออกจากกระถางแล้วเนี่ยในนี้จะมีอะไรอยู่บ้างนะครับมีรากเยอะไหมนะครับ ตอนนี้เราก็สังเกตว่า มีหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับโอเค วิธีการนะครับอ่ะ อาจจะใส่ถุงมือด้วยก็ได้นะครับอ่ะก็เราก็ทำการสอดนิ้วเข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ คว่ำลงมานะครับแล้วก็ใช้นิ้วกดนิดนึงนะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับ จะเห็นว่ารากเดินสมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่ครับ อ่า จริงๆผมเพิ่งย้ายไปได้หนึ่งเดือนนะเพราะฉะนั้นปุ๋ยออสโมโคสมันก็ยัง ยังอยู่นะครับอันนี้ครับ บีบนะครับก็ยัง มีปุ๋ยอยู่นะครับขาวๆเนี่ยโอเค ก็ในการย้ายปลูกเนี่ยผมจะไม่ ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่เอาวัสดุปลูกหรือว่าดินในนี้ออกนะครับผมก็จะ เปลี่ยนแล้วก็ยกใส่ในกระถางใหม่เลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะมาจะมาลองดูกันที่ว่า มันมีหน่อหรือว่ามีไข่มีอะไรไหมนะครับเพื่อที่จะให้เราได้ขยายเขาได้ ได้มากขึ้นนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ไป หาภาชนะมาใส่วัสดุปลูกที่ เราแกะเอาออกนะครับ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะอ่ะโอเคเรามาดูกัน นะครับ มีอะไรบ้างนะ โอเค นะครับ หลักๆก็มีแต่รากนะครับ นะครับ นะ โอเคนะ ก็ เดี๋ยวเราจะ ย้ายปลูกแบบนี้ไปเลยนะครับเพราะเราจะดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเพิ่งย้ายปลูกได้หนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นดินนี้ ไอ้วัสดุปลูกนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้สำหรับรองก้นแล้วกันนะครับ โอเค นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ วางไปเลยนะครับ จัดทรงนะครับให้ให้อยู่ตรงกลางกระถางนะครับ แล้วก็ไม่ให้ มันเบี้ยวนะครับ เติมวัสดุปลูกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ปุ๋ย ออสโมโคสที่เราเตรียมมานะครับ จริงๆของเดิมก็มีอยู่แล้วนะแต่เราก็อาจจะเพิ่มไปสักนิดนึงเพราะว่าต้น ต้นจอมไอ้บอนจอมทัพเนี่ยมันก็มีขนาดต้นที่ใหญ่ขึ้นเพราะความต้องการ ในเรื่องของธาตุอาหารมันก็มีมากขึ้นนะครับแล้วก็ ใส่ไปนะครับ จากนั้นก็เติมวัสดุปลูกลงไป อ่า เราจะไม่ทำการกดให้ดินมันแน่นนะครับ เราจะใช้วิธีแบบนี้นะครับอ่า ทำมือแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดลงไปนะครับ ครั้งเดียวพอนะครับ จากนั้นเราก็เติมวัสดุปลูก อีกครั้งหนึ่ง ในการเติมวัสดุปลูกนะครับ แนะนำว่า เราไม่ควรที่จะเติมให้ให้เต็มหรือว่าให้ล้นภาชนะปลูกนะครับ เว้นพื้นที่ไว้นิดนึงนะครับ เผื่อตอนที่เรารดน้ำนะครับ น้ำจะได้ ค่อยๆซึมลงไปนะครับ น้ำจะได้ไม่ล้นกระถางนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ย้ายปลูกบอนจอมทัพนะครับ ให้ดูว่า ย้ายยังไง จริงๆย้ายไม่ยากหรอกครับ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะมา อัปเดต แล้วก็ อัปเดตดูว่ามันจะเจริญเติบโตไปในทางไหนนะครับ มันจะมีหน่อออกมายังไงนะครับ แล้วก็ถ้ามันโตมากกว่านี้มีใบมากกว่านี้ฟอร์มของต้น ลักษณะของใบจะเปลี่ยนไปไหมสีสันจะมีมากขึ้นไหมนะครับความเข้มของสีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับโอเควันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ